Learn English. Fun in the Seasons E P four Weekend Activities. Hello everyone, welcome back to English Classroom again. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ต้อนรับเด็กๆเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้จะพาเด็กๆไปชม Bulletin Board หรือป้ายนิเทศนะคะ ป้ายเด็กๆดูภาพนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเด็กนักเรียนสองคนนี้กำลังสนใจกับบอร์ดนี้อยู่นะคะ บอร์ดนี้คือ Weekend Activities เด็กๆจำได้ไหมคะ Weekend แปลว่าอะไร Weekend ก็คือสุดสัปดาห์นั่นเอง Weekend Activities คือกิจกรรมสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้มี เจ็ด กิจกรรมค่ะ ลองไปพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมเหล่านี้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปสนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมที่ว่านี้นะคะ เราจะมาทบทวนประโยคที่ได้เรียนไปจากเพลงนี้ค่ะ เด็กๆลองไปฟังแล้วก็ออกเสียงตามดูนะคะ
Page fifty-one. D. Listen and sing. What did you do?
What did you do? Where did you go? Who did you see last night? Please tell me, what did you do? Where did you go? I had fun last night. Oh, what did you do? Where did you go? I had a wonderful time. I stayed home and did my homework. I had a wonderful time. What did he do? Where did he go? Who did he see last night? Please tell me, what did he do? Where did he go?
He had fun last night.
Oh, what did he do? Where did he go?
He had a wonderful time.
He stayed home and did his homework. He had a wonderful time last night.
He had a wonderful time.
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากฟังเพลงนี้สองรอบแล้วนะคะ เด็กๆจะสังเกตสิ่งที่แตกต่างกันในสองรอบนะคะ รอบแรกนะคะ บทเพลงจะร้องว่า I had fun last night. What did you do? ในรอบที่สองจะเปลี่ยนเป็นคำว่า he ใช่ไหมคะ เพราะว่าในภาพเราจะเห็นเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เพราะสรรพนามที่ใช้แทนก็จะเปลี่ยนจาก I เป็น he ในรอบที่สองค่ะ ประโยคที่ได้เรียนในวันนี้จากบทเพลงนะคะ คำถามแรกคือ What did you do? What did you do? คุณทำอะไรมา Where did you go? Where แปลว่าที่ไหน Where did you go? คุณไปที่ไหนมา และ Who did you see? Who did you see? Who แปลว่าใคร Who did you see ก็คือ คุณไปเจอใครมานั่นเองค่ะ ในประโยคทั้งสามประโยคนี้ก็คือคำถามที่อยู่ในบทเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ New words คือคำศัพท์ใหม่ๆที่เด็กๆได้ยินจากบทเพลงมีอะไรกันบ้างคะ I stay home. I stay home. I stay home. ฉันอยู่บ้าน I did my homework. I did my homework. I did my homework. ฉันทำการบ้าน I had fun. I had fun. ฉันสนุกสนาน I had a wonderful time. I had a wonderful time. I had a wonderful time. ฉันมีช่วงเวลาที่น่ามหัศจรรย์ เป็นช่วงเวลาพิเศษ เป็นช่วงเวลาดีๆนั่นเองค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราได้สนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆชอบทำในฤดูกาลต่างๆ What do they like to do in these seasons? ใช่ไหมคะ มีกิจกรรมต่างๆมากมาย เราได้ฝึกพูดประโยคกันไปแล้ว เด็กๆจำได้บ้างไหมคะ Let's review. เราลองมาทบทวนกัน When backpacking. When backpacking. Rake leaves. Rake leaves.
Went sledding. Went sledding. Had a snowball fight. Had a snowball fight. Had a picnic. Had a picnic. Picked flowers. Picked flowers. Went swimming. Went swimming. Built a sand castle. Built a sand castle. What did you do last weekend? What did you do last weekend? คุณไปทำอะไรมาเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คือประโยคคำถามที่เราได้ฝึกไปแล้ว What did you do last weekend? วิธีตอบก็คือ ถาม you ตอบ I do แปลว่าทำ แต่เนื่องจากมีคำว่า did บ่งบอกให้ทราบว่าเป็นกริยาช่องที่สอง คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในอดีตนะคะ เด็กๆก็จะตอบแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมกิจกรรมของเด็กๆคนอื่นๆ สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้คุยกันสองคน แต่เราถามถึงบุคคลที่สาม เราจะมีวิธีถามอย่างไรกันบ้างคะ Number one เด็กๆคิดว่าเราจะถามประโยคว่าอย่างไรคะ What did he do last weekend? What did he do last weekend? ครูใช้คำว่า he เพราะว่าในภาพเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เราถามถึงบุคคลที่สาม ไม่ได้คุยกันสองคน เราจะไม่ใช้คำว่า you แต่จะเปลี่ยนคำสรรพนามเป็น he. What did he do last weekend? เวลาตอบถามอย่างไรคะ ถาม he ก็ต้องตอบด้วย he. He went backpacking. He went backpacking. What did he do last weekend? He went backpacking. Number two เด็กๆคิดว่าประธานในประโยคคืออะไรคะ What did they do last weekend? What did they do last weekend? มีสองคนเราแทนด้วยคำว่า they แปลว่าพวกเขานะคะ They built a sand castle. They built a sand castle.
Number three ประธานมีสองคนอีกแล้วนะคะ เราจึงถามว่า What did they do last weekend? What did they do last weekend? What did they do last weekend? They had a picnic. They had a picnic. Number four. What did he do last weekend? What did he do last weekend? What did he do last weekend? He went swimming. Number five. ประธานในประโยคเป็นผู้หญิงนะคะ What did she do last weekend? What did she do last weekend? She went sledding. She went sledding. Number six. What did she do last weekend? What did she do last weekend? She picked flowers. She picked flowers. Number seven. ประธานมีสองคนนะคะ What did they do last weekend? What did they do last weekend? They had a snowball fight. They had a snowball fight. ประโยคคำถามที่เราฝึกในวันนี้ What did he do last weekend? เราใช้ he เมื่อประธานที่เราต้องการถามถึงเป็นผู้ชาย และใช้ she เมื่อประธานของเราเป็นผู้หญิง What did she do last weekend? ใช้ they เมื่อประธานของเรามีมากกว่าหนึ่งคน คือสองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะ What did they do last weekend? What did he do last weekend? What did she do last weekend? What did they do last weekend? ประโยคคำถามเหล่านี้แปลว่า พวกเขาไปทำอะไรมาในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ วิธีตอบนะคะ ถามอย่างไร ถามถึงใครเราก็เลือกใช้ประธานให้ถูกต้อง he หรือ she หรือ they ตามด้วย verb หรือกริยาที่เป็นรูปอดีตค่ะ ไปดู homework ในวันนี้นะคะ อยู่ใน workbook on page forty-nine exercise B and C หน้า สี่สิบเก้า exercise B และ C B. Look at the chart. Complete the questions and answers. Look at the chart. ให้เด็กๆดูตารางที่กำหนดให้นะคะ แล้วเราจะมา complete คือเติมให้สมบูรณ์ Complete the questions and answer เดี๋ยวเราจะไปเติมประโยคให้สมบูรณ์จากตารางนะคะ เราจะดูข้อมูลจากตารางค่ะ ตารางที่กำหนดให้นะคะ คอลัมน์ซ้ายมือสุดเป็นชื่อของเด็กที่เราต้องการสนทนาถามถึงค่ะ คนคู่แรกนะคะ Bill and Steve Bill และ Steve คนที่สอง Jack คนที่สาม June และแถวที่สี่เป็น Debbie and Mary ค่ะ คอลัมน์ถัดมาจะเป็น Saturday คือกิจกรรมที่เขาทำในวันเสาร์และ Sunday กิจกรรมที่เขาทำในวันอาทิตย์ เด็กๆลองดูสังเกตภาพดูนะคะ แล้วลองคิดว่าจำได้ไหมคะว่าคำศัพท์ที่อธิบาย Weekend activities กิจกรรมในวันหยุดสุดสัปดาห์ตามภาพนี้คืออะไรบ้าง ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Number one. What did Bill and Steve do last weekend? What did Bill and Steve do last weekend? Bill และ Steve ทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์คะ จากภาพ เด็กๆดูนะคะ เขาถามถึง Bill and Steve สองคนใช่ไหมคะ เราจึงตอบด้วย they นั่นเองค่ะ ที่แปลว่าพวกเขานะคะ ดูกิจกรรมที่ทำค่ะ เขาเล่นปาหิมะกับไปเล่นเลื่อนใช่ไหมคะ เราจึงตอบว่า they had a snowball fight and they went sledding. Number two, what did Jack do last weekend? แล้วแจ็คล่ะคะ Jack คนนี้ค่ะ เด็กๆไปดูจากภาพในตารางนะคะ แล้วตอบว่าเขาทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สองอย่างค่ะ Number three ประโยคคำถามเหมือนกับข้อหนึ่งและข้อสองเลยค่ะ ประโยคที่สามเราถามถึงจูนนั่นเองนะคะ เด็กๆเติมประโยคคำถามให้ครบนะคะ ดูตัวอย่างจากข้างบนนี้ค่ะ จูนคือคนนี้ค่ะ Number four เช่นเดียวกันนะคะ แต่เปลี่ยนเป็น Debbie และ Mary ค่ะ เติมให้ครบช่องนะคะ Debbie กับ Mary ทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากเขียนเสร็จแล้วเด็กๆลองฝึกอ่านนะคะ จะได้จดจำประโยคและการถามตอบได้คล่องยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะสำหรับ exercise C What about you right แล้วเด็กๆล่ะคะสำหรับเด็กๆ ให้ลองเขียนคำตอบของตัวเองค่ะ Number one What did you do last weekend? คุณไปทำอะไรเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์มา Number two What did your friends do last weekend? เอแล้วเพื่อนๆของเราล่ะคะ ลองถามเพื่อนๆดูหน่อยดีไหมคะ เพื่อนที่เราสนิทเขาไปทำอะไรมาช่วงสุดสัปดาห์นี้ เด็กๆลองเติมลงมาในช่องว่างนี้นะคะ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในคราวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน หวังว่าเด็กๆจะมีความสุขกับบทเรียนค่ะ เคยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากข้อคิดดีๆค่ะ Embrace the seasons and cycle of your life. There is some magic in change. For anywhere. โอบรับฤดูกาลและวัฏจักรชีวิตของคุณ มีความมหัศจรรย์ในการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ